หม่ำพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3มันมีความนุ่มๆหอมๆหวานๆนะคะ แล้วมากินกับแจ่วมะขามที่มันเปรี้ยวๆเค็มนิดๆเข้ากันดี เปรี้ยวหวานเค็ม3รสเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวหมูทอดหน้าหมูทอดนมสดค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเป็นเมนูที่เราเอาไว้เป็นตัวชูโรงนะคะ ไม่ใช่เมนูที่เราทำทุกวันค่ะ ตอนที่เราขายนะ เราก็จะมีวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะเลือกเอาเมนูพิเศษ มาทำเป็นเมนูไฮไลท์ประจำสัปดาห์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมนูนี้ และบอกเลยนะว่าถูกใจเด็กๆมากๆเลยค่ะ รวมถึงผู้สูงอายุด้วยนะคะ ยังไม่เคยเห็นมีใครทำขายเลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำแล้วก็รับรองได้เลยว่าจะต้องขายดีอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ทีนี้เรามาดูวัตถุดิบเลยนะครับ อันดับแรกครับ วันนี้เราจะใช้เป็นสันนอกนะครับ1กิโลครับ เครื่องปรุงนะครับซีอิ๊วขาว น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ เกลือ นมข้นจืด เดี๋ยวอัตราส่วนเราบอกไว้ใต้คลิปนะครับ เราจะมาทำการหั่นหมูกันเลยนะครับนำหมูมาทั้งก้อนล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ให้เราค่อยๆหั่นลงไปครับ เอาแผ่นประมาณนี้นะครับ นี่ครับความหนาแผ่นประมาณนี้พอนะครับ ประมาณ5เซนครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน แยกไว้เลยนะครับ แล้วก็หั่นไปให้หมดเลยครับ เนื่องจากเป็นสันนอกนี่มันจะหั่นง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีมันอยู่นิดนึง ซึ่งส่วนอร่อยก็คือตรงส่วนมันเนี่ยแหละครับ หั่นเป็นแผ่นๆไปเลยครับ ที่เราหั่นบางเพราะว่าเวลาเราหมักมันจะได้ซึมเข้าตัวเนื้อหมูของเราได้เต็มที่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทานมันก็เลาะมันออกได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่คือหมูของเราครับที่เราหั่นมาเตรียมไว้นะครับแต่ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการหมักแล้วนะครับ อันดับแรกครับให้เราใส่น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวครับ เกลือซีอิ๊วขาว นมข้นจืด ทำการผสมเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันครับ บี้ให้ละลายเลยนะครับ พอน้ำตาลโตนดของเราละลายเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการนำหมูที่เราหั่นไว้มาหมักไว้ครับ หลังจากที่เราใส่หมูหมักลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เรานำเอ็มแรปมาแรปไว้นะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปหมักไว้ในตู้เย็นครับ ไว้1คืนนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ หลังจากที่เราหมักหมูไว้แล้วนะครับ เป็นเวลา1คืนเลยนะครับ อันนี้เราหมักข้ามคืนเลยนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูหน้าตาของหมูที่เราหมักนมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ จะสังเกตดูว่าตัวหมูของเราจะดูลักษณะพองขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันซึมนมเข้าไปในตัวเนื้อหมูของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทอดนะครับ วิธีการทอดก็คือ อันนี้เราต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ ก็เปิดเป็นไฟเบาครับ เบาสุดเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆนำหมูของเราครับที่เราหมักนมทิ้งไว้มาจุ่มใส่กระทะครับ ทอดไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้เราใส่หมูลงไปเลยครับ นี่นะ ทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าใช้ไฟอ่อนนะครับถ้าเกิดใช้ไฟแรงไปมันจะกระด้างนะครับแล้วก็จะไม่นิ่มนะครับจัดแต่งทรงนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ใส่หมูลงไปให้หมดเลยครับถ้าเกิดใครไม่มีน้ำมันเยอะขนาดนี้ก็ใช้วิธีการทอด2รอบก็ได้นะครับหรือทอดหลายๆรอบเอาก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าต้องให้น้ำมันท่วมหมูนะครับ อันนี้เราใส่น้ำมันลงไปแล้วน้ำมันเริ่มจะร้อนแล้วนะครับเราใช้ไฟอ่อนเลยนะครับคือไม่มีสู้ซ่าอะไรเลยนะแล้วก็ทอดไปสักพักครับ หลังจากที่เราใส่หมูลงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนมที่เราหมักไว้นะครับเทใส่ลงไปได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ทำการทอดไปเรื่อยๆเลยครับใช้ไฟอ่อนนะอาจจะกินเวลานิดนึงนะแต่รับรองเลยว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนครับหลังจากที่เราใส่หมูก็ใส่นมลงไปแล้วนะครับก็ทิ้งระยะเวลาเป็นประมาณสัก2นาทีนะครับทีนี้เราก็เริ่มคนได้เลยครับ คนบ้างพักบ้างครับแค่ไม่ให้ตัวหมูชุดแรกๆที่เราใส่ลงไปนะครับติดกับกระทะแล้วมันจะไหม้ได้ครับอันนี้เราก็คนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับคนเบาๆพอครับ หลังจากที่เราทอดด้วยไฟอ่อนนะครับเป็นเวลาประมาณ30นาทีมันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับหมูของเราก็จะสุกเรียบร้อยว่าเราหั่นเป็นแบบบางๆไม่ต้องให้สุกมากนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราตักหมูครับนี่นะลักษณะหมูของเรานี้ครับขึ้นไปพักไว้บนตะแกรงครับ หลังจากที่เราตักหมูขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับความอร่อยจะอยู่ตรงนี้เลยครับเศษนมที่เรานำมาทอดเนี่ยนะครับหากระชอนมาครับเสร็จแล้วก็นำไปกลบบนตัวหมูได้เลยครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหมูทอดนมสดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลองมาจัดใส่กล่องให้เพื่อนๆดูนะว่า เวลาเอาไปทำเป็นข้าวเหนียวหมูทอด เพื่อนๆจะต้องจัดแพ็กเกจยังไงค่ะ ก่อนที่เราจะมาใส่กล่องกันนะคะ เราควรจะหาพลาสติกนะคะ มาลองก่อนนะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ทนความร้อนได้ดีมากขึ้นนะคะ
วันนี้เราใช้เป็นถุงแกงร้อนนะครับแบบใสหรือแบบขุ่นก็ได้นะตัดมาให้ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้เชฟใช้แบบขุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็มาตักข้าวเหนียวใส่ได้เลยครับให้มันพอดีพอดีกล่องนะแต่ว่าเน้นตรงกลางนะครับให้มันดูพูนๆนะครับเพราะว่าจะได้ดูเยอะๆเนาะประมาณนี้นะครับ ข้าวเหนียวเรานิ่มครับรับประกัน
ข้าวเหนียวเนี่ยเราเคยสอนแล้วนะคะ2ครั้งเลยนะ สอนแบบนึ่งในหวดครั้งหนึ่งแล้วก็ในลังถึงครั้งหนึ่งนะคะ ลองย้อนไปดูได้ว่าข้าวเหนียวนุ่มข้ามวันเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นหมูกันเลยค่ะ
คุณลูกค้าอยากได้ชิ้นไหนครับ
ชิ้นนี้
ชิ้นนี้นะครับที่ข้างบนนี่คือจะเป็นนมของเราที่เอาไปทอดนะครับอันนี้คือเราไม่ได้ออกแรงกดนะเราแค่เฉือนเบาๆนะครับอย่าออกแรงหั่นเยอะนะครับก็คือเนี่ยแค่กดลงไปหน่อยนึงแล้วก็เฉือนนิดนึงนะครับ
คือหมักนมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบนิ่มเวอร์ๆอยู่แล้วนะคะ
เรียบร้อยครับทีนี้ตักใส่กล่องได้เลยครับ นี่นะครับตกแต่งนิดนึงแล้วก็เศษนมสดครับ นี่ เรียบร้อยครับ
นี่ เห็นไหม อันนี้คือจะบอกนะว่าไม่ค่อยมีคนทำขายนะคะ แบบว่าเอาตรงๆ ยังไม่เคยเห็นใครทำขายเลยแหละ นอกจากเรากับน้องสาวเราอะ เพราะว่าเป็นสูตรที่เราและน้องสาวช่วยกันคิดแล้วก็พัฒนาขึ้นมานะคะโดยที่เราไม่ได้ทำขายทุกวันนะทำเหมือนเป็นเมนูที่เอาไว้เรียกลูกค้าในวันพิเศษ เหมือนที่เราเคยไลฟ์สดแล้วก็แนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าเวลาที่เราอยากให้ร้านเราแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยเราอย่าไปทำเมนูให้เหมือนกันทุกวันนะให้เราหาวันใดวันหนึ่งใน1สัปดาห์นะคะเพื่อที่จะเอาเมนูพิเศษไปเพิ่มให้ในวันนั้นนะคะทำให้ลูกค้าต้องจดจ่อรอนะคะอย่างเช่นเราเนี่ยทุกๆวันเสาร์เราจะมีเมนูพิเศษหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะลูกค้าก็จะแวะมาดูว่าเฮ้ยเสาร์นี้มีอะไรแปลกใหม่มีเมนูอะไรนะคะเราก็อาจจะเวียนแบบเมนูเนี้ยอาจจะแบบมาเดือนละครั้งแล้วก็พอเสาร์อื่นก็เป็นอย่างอื่นผัดไปเรื่อยๆนะคะ
ปีกไก่ทองคำแหนมซี่โครงอ่อน
แหนมซี่โครงอ่อน
บอกลูกค้าว่ามีเฉพาะวันเสาร์นะเมนูใหม่ๆ
ใช่แล้วลูกค้าก็จะแบบโอ้โหรีบมากันเลยนะทุกวันเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะที่จะทำให้เพื่อนๆขายได้ดีมากขึ้นเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีลูกนะคะทำให้ลูกๆทานเนี่ยลูกๆก็จะแบบ happy นะเพราะว่ามันจะนุ่มหอมมากๆเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะขายแบบโบ๊ะข้าวเหนียวอย่างนี้นะเราแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะขายเป็นชิ้นไปเลยนะคะทั่วไปเขาก็ขายกันชิ้นละ20 บาทนะชิ้นหนึ่งแบบนี้นะคะไม่ใช่เจ้าเรานะเจ้าอื่นเขาก็ขายแบบนี้แต่ว่าเขาขายเป็นแบบหมูย่างนะคะชิ้นเท่านี้เลยชิ้นละ20
อือฮึ
บาทเราก็สามารถขายเป็นชิ้นได้เช่นกันนะคะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะขายเป็นชิ้นๆนะครับก็สามารถเอามาใส่กล่องได้นะครับซึ่งวันนี้เราใช้เป็นกล่องยาวๆอย่างนี้เลยนะซึ่งกล่องนี้สามารถใส่ได้ 2-3 ชิ้นเลยนะครับวิธีการก็คือนำหมูใส่ไปก่อน ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็แถมน้ำจิ้มให้เขาไปด้วยแล้วก็ปิดฝา อย่างนี้ครับ
นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแต่ว่าปิดฝาแล้วมันมองไม่เห็นนะคะก็เอาให้ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะเรายังไม่ต้องหั่นไปนะคะหรือว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากให้หั่นไปเลยเราก็ถามดูก็ได้นะว่าหั่นไปเลยหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะแบบทำขายแล้วก็วางไว้ที่หน้าร้านก็คืออย่าเพิ่งหั่นนะเอาวางไว้ทั้งกล่องอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่ามันจะดูเป็นชิ้นดูน่ารับประทานมากกว่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราหั่นไปแล้วนะตรงข้างๆมันจะแห้งได้ง่ายนะคะตรงส่วนที่มันถูกหั่นไปแล้วอะเนาะเพราะนั้นก็รอให้ลูกค้ามาแล้วค่อยหั่นละกันนะคะก็จะประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้รูปนะคะเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะแล้วก็เอาไปโพสต์ไว้ให้ที่ Facebook Fanpage ค่ะเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดรูปแล้วก็ไปใช้โพสต์ได้เลยเราอนุญาตให้ใช้รูปได้ฟรีไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะแค่มาบอกเราสักนิดนึงละกันเนาะว่าขออนุญาตเอารูปไปใช้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวจะลองจัดให้ดูหลายๆกล่องนะคะจะได้ถ่ายรูปแล้วก็เอารูปเก็บไว้ให้เพื่อนๆใช้ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราได้จัดมาให้เพื่อนๆดูนะคะก็สามารถจัดได้หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของต้นทุนกันก่อนดีกว่าค่ะซึ่งรายละเอียดของต้นทุนเดี๋ยวเราจะเขียนเอาไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะให้เพื่อนๆกดตรงคำว่าแสดงเพิ่มเติมก็จะเห็นรายละเอียดทั้งหมดค่ะแต่สรุปแล้วเราใช้ต้นทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สำหรับต้นทุนรวมเลยนะครับจะอยู่ที่ 458 บาท 97 สตางค์
ทำออกมาเป็นหมูแบบเนี้ยได้กี่ชิ้นคะ
ได้ 20 ชิ้นครับ
ตกต้นทุนต่อชิ้นกี่บาทคะ
ต้นทุนต่อชิ้นนะครับจะอยู่ที่ 7 บาท 94 สตางค์ครับ
ก็ตีไปว่า 8 บาทละกันเนาะซึ่งโดยทั่วไปที่เราเคยเห็นเนี่ยไซส์ประมาณนี้นะคะชิ้นหนึ่งเขาก็ขายอยู่ประมาณ 20 บาทเนาะก็จะได้กำไรประมาณ
20 บาท
10 กว่าบาทอะนะคะถ้าเกิดรวมอย่างอื่นจิปาถะอีกจุกจิกจุกจิกก็ตีไปว่าชิ้นละ 10 บาทละกันก็ได้กำไรเท่าหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะจัดเซตขายแบบนี้เราไม่บอกละกันว่าเพื่อนๆจะขายเท่าไหร่นะคะอย่างอันนี้คือจริงๆแล้วอะข้าวเหนียวเยอะขนาดนี้มันต้องประมาณ 10 บาทนะคะบวกกับหมูทั้งชิ้นแบบนี้ก็จะต้องขายอ่ะ30 บาทนะคะแต่ว่าตอนที่เราขาย 25 นะเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าสั่งแบบใส่ข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ใส่ให้เต็มชิ้นจะใส่แค่ประมาณ2ใน3ของชิ้นเท่านั้นแล้วก็ขายไปกล่อง25เพราะว่ามันจะออกเร็วกว่าที่จะขาย30นะคะแต่ทั้งนี้ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ต้นทุนของค่าเช่าที่ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในที่ที่ค่าเช่าที่แพงก็อาจจะต้องขาย30ไปนั่นแหละนะคะไม่รวมจิปาถะอื่นๆนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปเลยเราจะคิดให้แค่ค่าวัตถุดิบในการทำนะคะเอาละทีนี้เราจะมาชิมกันดีกว่านะคะซึ่งโดยปกติแล้วเราจะแถมเป็นน้ำจิ้มอย่างนี้นะคะให้กับลูกค้าตัวน้ำจิ้มตัวนี้เป็น
แจ่วมะขามแบบเผ็ดน้อยครับ
แจ่วมะขามแบบเผ็ดน้อยซึ่งเหมาะกับการที่เราจะแถมให้เด็กๆนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเมนูนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเด็กประถมนะคะที่ชอบรับประทานหรือไม่ก็คือเป็นแบบมีอายุไปเลยนะคะ นี่ พอราดไปแล้วนะคะก็จะแบบโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะ เดี๋ยวมาลองชิมดูดีกว่านะคะว่าจะนิ่มแค่ไหนหม่ำพร้อมกันค่ะทุกคน1 2 3คือแบบตัวหมูเองอ่ะมันมีความนุ่มๆหอมๆหวานๆนะคะแล้วมากินกับแจ่วมะขามที่มันเปรี้ยวๆเค็มนิดๆเข้ากันดีเปรี้ยวหวานเค็ม3รสเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเป็นเมนูชูโรงที่ดีมากๆนะคะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะขายแบบพวกหมูทอดไก่ทอดหมูปิ้งนมสดอะไรอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำเมนูนี้เสริมเข้าไปในวันพิเศษนะคะทำให้เป็นแบบสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นนะอาจจะไม่ได้ทำทุกวันนะคะแต่ว่าเราทำเป็นวันพิเศษเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าร้านเราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นนะคะหรือว่าวันไหนที่ลูกๆที่บ้านเนี่ยอาจจะเบื่อแบบหมูทอดหมูเด็ดเดียวธรรมดาแล้วลองทำเมนูนี้ดูนะคะอันนี้เนี่ยอร่อยแบบแตกต่างจริงๆนะคะก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้เพื่อนๆไปทำขายกันนะคะขอให้ค้าขายร่ำรวยกันทุกคนเลยเนาะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราทำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะส่วนเพื่อนๆที่อยากจะทราบยี่ห้อเครื่องปรุงนะคะก็ให้เข้าไปที่กลุ่มของเชฟแว่นที่สร้างเอาไว้ที่ Facebook นะในกลุ่มนั้นเราจะโพสต์บอกยี่ห้อเครื่องปรุงเลยจะได้ทำออกมาเป๊ะเหมือนเราทุกประการเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ